สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ อี พี นี้ ดำ <coughs> มึงนี่สุดยอดนะ นะ ดำฟังกูนะ ออกมาแซะกูนะ นู่นนี่นั่น <coughs> มึงฟังกูให้ดีนะดำนะ มึงอย่าสตอบอแหลในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะ เป็นเพียงอาชญานิยายเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะ มึงสำเนียดใส่สมองมึงไว้เลยนะ ว่าสิ่งที่มึงถูกกระทำในวันนี้คืออีบานพามึงพัง มึงจำไว้นะ มึงกอดกันให้แน่นๆนะ <coughs> อีบานนี่คือหาตีนให้มึงเลย หาตีนไก่ นะให้กับมึงเลย เพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะครับ มึงไม่ต้องออกมาสตอเบอแหลสอนน้องมึงหรอก นะครับมึงสอนตัวเองเหอะ คนเราสอนน้องเฮียอะไรครับให้น้องไปซื้อที่ป่าสงวน ให้น้องไปซื้อที่อุทยาน หืม กูถามแค่นี้ มึงสอนอะไรน้องมึง เป็นพี่ที่ดีสอนให้น้องไปซื้อที่อุทยานเหรอมึงฟังนะเปิดที่แรกเลยนะ มึงนั่นแหละเป็นคนให้ไหลซื้อที่ตรงนั้น ไหลมึงเอาไม่ไหลตรงนี้มันขายให้ห้าหมื่นหกหมื่นมึงเอาไหม เออมึงเอาก็มาคุยอยู่ข้างทางติดติดถนนนะเว้ย เมื่อตอนยังรักกันอยู่ ผมพูดถูกปะ เมื่อตอนยังรักกันอยู่ มึงให้น้องมึงทำแบบนี้ได้ยังไง เป็นพี่ที่ดีต้องสอนกันทำผิดกฎหมายเหรอ เถียงกูดิดำมึงเถียงกูดิว่าไม่ใช่ เถียงกูปะล่ะ หึ มึงเป็นคนให้ไหลพระนครเนี่ยนะครับ ซื้อที่ตรงนั้น ส่วนอย่างน้อย มึงยังมีหน้ามาสอนมันอีกเหรอ มึงทำผิดกฎหมายมึงอย่าไปสอนน้อง มึงเข้าใจปะ มึงยังทำชั่วอยู่เลยมึงอย่าไปสอนน้อง กูฝากไว้ให้มึงคิด พิจารณาซะ ถ้ายังทำชั่วอยู่อย่าไปสอนใครเขา ตัวเองยังมีคดีความอาญาแผ่นดินติดก็ติดตัวอยู่อย่าไปสอนใครเขา นะดำ นะ เออ ตัวเองมีคดีอาญาอยู่อย่าไปเสอะสอนใครเขา ถ้ายังทำตัวชั่วอยู่ มึงเป็นคนให้ไหลซื้อที่แปลงนั้น ทำไม หืม ตอนที่ยังรักกันอยู่ กูถามแค่นี้พอ ไม่ใช่มึงเหรอเป็นคนยุให้ไหลซื้อที่แปลงนั้น มึงตอบกูดิ มึงตอบกูดิ จริงปะ เออ มึงฝากไว้ให้คิดด้วย พี่ที่ดีจะไม่สอนให้น้องซื้อที่ผิดกฎหมายจำคำไว้นี่ไว้นะครับ มึงจำคำนี้ของกูเอาไว้ มึงไม่สามารถที่จะไปสอนใครได้ นะครับมึงควรสั่งสอนอบรม ตัวมึงเองก่อน นะ <coughs> ว่า เรื่องผิดกฎหมายอย่าไปทำมึงควรสั่งสอนตัวเองก่อน นะครับมีพฤติกรรมปล่อยเงินกู้ มีพฤติกรรมขายฝากที่ดินแบบผิดกฎหมาย เอาที่ป่าสงวน แล้วมีชาวบ้านหลายคนนะครับ เอาที่ไปไว้กับอีดำนะครับ อีดำมากินดอกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน จริงไหม ตอบกูหน่อยสิ มีพฤติกรรมรับรับจำนองขายฝากในที่ของป่าสงวนหลายแปลง ที่กูทราบข่าวมา แต่หลักฐานมันไปไม่ถึง มึงจำเอาไว้ ประกาศไปถึงคนที่เอาที่เอาทางของป่าสงวนไปจำนองไว้กับมัน นะครับถ้าคุณไม่อยากเสียเงินเสียทองยุยุติการจ่ายเงินซะ ยุติเลย นะครับยุติเลย ยุติการจ่ายเงินซะ ถ้ากลัวติดต่อมาหาผม ติดต่อมา มีพฤติกรรมรับขายฝากที่ดินในที่ของป่าสงวนอุทยานนะครับ นะ <coughs> ฝากไว้ให้คิดด้วย เรื่องนี้เจ้าที่รู้หมดแล้วนะครับ นะเขากำลังแบบสืบและกำลังดูพฤติกรรมมึงอยู่ ไอ้ตำราที่แบบแบบแบบว่า มีพฤติกรรมแบบว่าเป็นนายทุน ปล่อยเงินกู้ เป็นนายทุน รับขายฝากที่ดิน มีตังค์ใช้เงินแบบผิดกฎหมาย มึงมันระยำแค่ไหน ทำนาบนหลังคน ชาวบ้านเดือดร้อน รับจำนองขายฝากที่ดินมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้ มีหลายคนด้วยชาวบ้านอ่ะที่ไปทำที่ไปขอให้มึงช่วย แล้วมึงก็เอาไว้เพราะมึงหวังมึงจะกินดอก แต่เรื่องนี้เจ้าที่รู้เรื่องแล้ว นะนึกให้ดีๆมึงนึกให้ดีๆมึงนึกให้ดีๆ นะ มึงนึกให้ดีๆ นะครับ ว่ามึงทำอะไรแบบเนี้ยกับใครกับบ้านหลังไหนไปบ้างกับชาวบ้านคนไหนไปบ้าง นะครับ นี่เหรอพี่ที่ดีไปสอนน้อง ผมถามหน่อยนี่เหรอครับพี่ที่ดี ดีตรงไหนครับ หืมพี่ที่ดีตรงไหนครับผมถามว่าดีตรงไหนครับ มีพฤติกรรมแบบนี้ดีตรงไหนครับทุกคน ฮะวางตัวเป็นอิทธิพล มีอิทธิพลกับชาวบ้าน ชาวบ้านต้องเกรงกลัวนี่คือสาเหตุที่มันจะเอาผัวตำรวจ มึงเข้าใจป่ะ เออ มึงเคยคิดที่จะร่วมมือกับตำรวจคนนี้ในนิทานเรื่องนี้นิทานครับนิทาน เรื่องสมมุตินะครับไม่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมา จริงไหม หืม มึงนี่มันระยำสัตว์จริงๆเลย นะครับชาวบ้านก็ชอบทำผิดกฎหมายกันเองเลยด้วย นะครับ ชาวบ้านครับก็ชอบทำผิดกฎหมายเหมือนกัน ชอบเอาที่ไปไว้กับมันเนี่ย เหมือนไอ้ช่างซอกเนี่ยไอ้ช่างซอกก็เหมือนกัน ไอ้ช่างซอกก็เอาที่ไปไว้ กับมันนี่แหละจนมันยึดนี่ไง ต้องขายมันหกหมื่นห้าหมื่นนี่ไง จริงปะช่างซอก พฤติกรรมแบบนี้ครับคนในพื้นที่เขาจะรู้กันหมดแหละ แล้วผมแม่งก็อยู่ในพื้นที่ช่วงนั้นอะ ทำไมผมจะไม่ทราบครับทราบ ทำไมจะไม่รู้รู้ ถูกต้องไหมครับไม่ใช่ไม่รู้รู้ นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะอีดำ ก่อนจะไปสอนใครเขานะสอนตัวเองก่อน อย่าทำชั่ว เข้าใจไหมอย่าทำชั่ว สอนตัวเองก่อน ว่าอย่าทำผิดกฎหมาย เข้าใจปะเออ มีหน้าเออไปสอนน้องให้น้องไปซื้อที่อุทยาน แม่ ทำตัวเป็นนายทุนในช่วงนั้น ช่วงนั้นมีตังค์ช่วงนั้นมีตังค์ นะ ช่วงนั้นมีตังค์ นะ โอเคครับนิทานครับ